โอเคครับผมก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้เราก็ มาอยู่ในเกม Cooking Simulator ซึ่งวันนี้เราจะมาทำกับข้าวกันนะครับผมเนื่องจากเอ่อผมเนี่ยเป็นผู้ชายที่แบบทำกับข้าวไม่ค่อยเก่งนะครับผมวันนี้เราเลย มา ทำกับข้าวกันสักนิดนึงดีกว่าว่า เมนูแต่ละเมนูมันจะเกิดเมนูพิสดารเกิดขึ้นหรือเปล่านะ อย่างแรกเลยเดี๋ยวเราจะมาดูก่อนว่าเอ่อ อะไรอะเมนูเมนูเมนูอ่าโอเค เมนูออเดอร์วันนี้เราจะเอาเป็นอะไรดี โหแต่จะว่าไปมันก็เยอะอยู่นะเนี่ยเมนูแต่ละอัน สมแล้วที่เป็นเอ่อเชฟอันดับหนึ่งอะนะ เอาเมนูง่ายๆก่อนไหม อย่างซุป เลเวลหนึ่งอะไรแบบเนี้ย เอ่อมันมีบอกเลเวลไหม <laughs> เมนูแต่ละเมนูเออเอาเป็นว่าช่างมันก่อนแล้วกันนะครับผม ผมอยาก คือช่วงนี้เนี่ยเออ ผมรู้สึกว่าเบื่ออาหารเก่าๆเดิมๆนะครับผมวันนี้เราก็เลยมาทำซุป กันสักนิดนึงเป็นซุปไข่ไก่อะ มา ขอ pre-order อ้าว โอเค มาครับ อันนี้อะไร คืออะไรเหรอ คืออะไรอะ หนังสือเหรอ ช่างมันและการโยนทิ้งไว้นั่นแหละนะครับผมเอ้ยเดี๋ยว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 ออเดอร์เอาเอาแค่ซุปอันเดียวก็พอ อ่าฮะ มาครับ ซึ่งซุปไข่ไก่นี้คือมันต้องทำการใช้น้ำ หนึ่งพัน มิลลิลิตร ทำไมมันเยอะอย่างเลย <laughs> เดี๋ยวนะอุปกรณ์ผมอยู่ไหนหมดเนี่ยเครื่องคงเครื่องครัวไม่มีเลยเหรอ เอ๊ เหมือนว่าจะไม่มีเลยแฮะ แล้วมงหม้ออะไรพวกนี้อยู่ไหนหมดอ่ะ อ่า โอเค แล้วก็ทำการ วาง วางวางอย่างอย่างนี้อ่า ไหนดูซิ ก่อนอื่นเราต้องใช้น้ำ น้ำ เราต้องเอาหม้อไปใส่น้ำ หนึ่งพัน มิลลิลิตร เพราะฉะนั้นเราจะเอาน้ำกล็อก อันไหนน้ำล้างแล้วเนี่ย <laughs> เออนั่นดิอันไหนน้ำล้างแล้วเนี่ย อ่ะโอเค สี่ร้อย อ่าโอเคครับ อ่ะเอาวางไว้เหอะอ่ะ แล้วต่อไปให้เราทำการใส่อะไรบ้างโอ้โห อ๋อ โอเค เกลือเจ็ดกรัม แล้วก็ black pepper นี่คืออะไรอ่ะ black pepper <laughs> เออ นั่นดี ไม่รู้นะครับผม เอ่อ เกลือเจ็ดกรัม เดี๋ยวเราไปหาอุปกรณ์กันก่อนนะ ก็คือเกลือเนื้อไก่ แล้วก็แครอท หัวหอม โอเค ไป แล้วทีนี้เราก็จะทำการวางไว้ก่อน และวิธีการทำเราต้องใส่ ใส่เกลือลงไปเจ็ดกรัม อ๋อ เราปรับได้ อะจะ ยี่สิบกรัมเลยเหรอ ยี่สิบกรัมเลยเหรอ เออ ไม่เป็นไรนะครับผม ใส่ ใส่ ใส่มันไปเถอะ ยังไงคนก็กินอยู่ดี เกลือ ยี่สิบ กรัม black pepper เจ็ดกรัม <laughs> งานนี้ผมบอกเลยว่า โคตรจะ โคตรจะเค็มนะครับผม ต่อไป chicken leg หนึ่งร้อยแปดสิบ เราต้องเอามาหั่นก่อนไหม อันนี้อะไรล่ะเนี่ย ที่วัดอุณหภูมิเหรอ เอ่อ เอาเป็นว่าช่างมันแล้วกันนะครับผม ใส่ใส่มันไปเลยแล้วกันนะ อือ ใส่ใส่มันไป <laughs> เออ ต่อไปใช้แครอท ใช้แครอทใช่ปะ แครอท เอ่อ อันนี้ อ่า โอเค ไหนๆกันไหนๆแล้วขอเอามาหั่นซะหน่อยแล้วกันนะครับผม อ่า ทำไมมันไม่ขาดล่ะ ตัดสิลูก เออ คนทำครัวไม่เป็นก็ประมาณนี้แหละนะครับผม นี่ นี่ เอ่อ อ่ะ โอเค ประมาณนี้แหละ อ่ะ เอามีดเก็บยังไงอะเนี่ย เดี๋ยวนะ แป๊บหนึ่งนะ อ๋อ เอาเก็บอย่างนี้ โอเค แล้วก็เอาอันนี้มา เอ่อ เทใส่ เทใส่ อ่า โอเค เทใส่เรียบร้อย แล้วต่อไป เอ่อ เอ่อ อืม สุขภาพไม่ต้องถามถึงนะครับผม ต่อไป เอ่อ หัวหอม หัวหอมอยู่ไหนเอ่ย หัวหอม ผมว่าผมหยิบมาเยอะอยู่นะ อันนี้อะไรนะ เอ๊ะ ทำไมมันขาด ผมว่าผมยังไม่ได้สับเลยไม่ใช่เหรอ หัวหอมเราต้องเอามาสับก่อนนะครับผม หยิบมีดขึ้นมาแล้วก็ สับเลย อืม อืม แล้วก็ มาเทใส่ให้หมดเลย ลงไปให้หมดสิลูก เออ อ่ะ วางครับ โอเค มาใส่เทลงไปเลยครับผม ห้ามิล โอ้โอ้โอ้เยอะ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 แล้วเยอะเยอะ อ๋อ มันบอกว่า ใส่ที่เท่าไหร่อ่ะ สิบมิลลิลิตรเราปาไปแบบ เยอะเลย <laughs> โอเค ไม่เป็นไร แล้วทีนี้ก็ อุ้ย ขวดแตก เออ อันนี้สุกแล้ว อ่า เออ อย่าบอกนะว่าให้เทเองอ่ะ โอ้โห อ่า เอาไปเลยครับ นี่ เอาไปทั้งหมดนั่นแหละ อ่ะ เอาไปเลย <laughs> ผมบอกเลย ร้านผมอ่ะมัน เออ หมุนก็ ขอแช่อุปกรณ์ไว้ก่อนแล้วกันนะ อ่ะ โอเค แล้วก็เอาซุปเนี่ย ไปเสิร์ฟเลยครับผม นี่ วางไว้ เอ่อ ซุป เอาไป <laughs> เออ นี่แหละเมนูของเชฟ ต้องเข้าใจนะครับผม โอ้โห เรทไทม์ที่ได้ห้าดาว แต่ว่าอย่างอื่นนี่คือแบบไม่ให้ เฮ้ย เชฟทำออกจะทำอร่อยขนาดนี้ไม่ให้ได้ยังไงเนี่ย โอ้โห โอเค ได้เวลาเสิร์ฟกันแล้วครับ มา นี่ เสิร์ฟเลย นี่ เป็นไงล่ะ โอ้โห เราก็แค่ต้อง เอ่อ จัดจานนิดนึง <laughs> แป๊บหนึ่งนะ ทำไมมันเทไม่ตรง เทไม่ตรง เราก็ต้อง ค่อยๆเทลงไป เออ ค่อยๆเทลงไป เอาไปให้หมดสิ เออ <laughs> นะครับผม เรียบร้อยครับ นี่แหละเมนูที่เชฟแนะนำเลย อือหือ อร่อยชัวร์ๆงานนี้ อ่ะ ไปเลยครับผม เสิร์ฟเลย นี่ <laughs> ดาวเดียว เฮ้ย นี่เชฟแนะนำเลยนะ โอเคครับผม ก็ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับผม เมนูอาหารเราก็ ทำแบบ <laughs> เข้าใจไหมคนทำครัวไม่เป็นนะครับผม <laughs> เออ เนาะ ก็โอเคครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ก็ไว้เพียงเท่านี้กันก่อนนะครับผม เดี๋ยวคลิปหน้าเนี่ย จะเป็นเกมอะไรนั้น เดี๋ยวรอดูกันนะครับผม สำหรับวันนี้ก็ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับผม คลิปหน้าเจอกันใหม่ สวัสดีครับ